Ei.
วันนี้ผมทำคั่วไข่ วันนี้
วันนี้ผมทำคั่วไข่
<laughs> คั่วไข่นะจ๊ะ แบบ
Ist noch
อาหารเช้าของคุณลุงนะจ๊ะ
zu viel Ei Ei bei, ja.
วันนี้คุณลุงจะทำเมนูอะไรคะ คั่วไข่เหรอ
Egal. So. Kommt sich auf den Mann. So.
โอ
Nicht zu heiß.
้ คั่วไข่เป็นอาหารเช้าแบบคุณลุงอูเบอร์นะคะ อันดับแรกผัดเบคอนก่อนนะคะ ผัดเบคอนนิดนึง
So, noch ein paar Zwiebeln dazu.
ใส่หัวหอมลงไป
So, es ist ja schon wieder fast voll. So, jetzt habe ich erstmal Zeit.
อ่าโอเค เปิดไฟไว้กลางๆอ่อนๆนะคะ รอให้หัวหอมสุกก่อน ไข่หกใบ
Hock, hock.
หกใบ โอเค
Pfeffer.
อ๋อ เกลือแล้วก็พริกไทยใส่ลงไปนิดนึงนะคะ พริกไทยดำ Schwarz Pfeffer und Salz
Mhm.
อืม
So, noch ein bisschen shaken.
ตีตีลงไปเลยจ้ะเหมือนไข่เจียวเลยจ้ะเพื่อน ทำคั่วไข่กันนะจ๊ะ
Ah, braucht noch ein bisschen mit. So. Ja. So, jetzt geht's gleich los. Ein wenig Schnittlauch. <laughs> Gut, wichtig. So. So, und jetzt warten.
Hast du gesagt, deutsche Name? Nee, ne?
Ja.
Rührei mit Speck und Zwiebeln.
Mhm.
Kann man auch mit Schinken machen.
Und Thai, was Name von Thai?
Äh, ไข่ทอด ne?
คั่วไข่
คั่วไข่ Oh. Ja. Das geht aber gut aus, ne?
ใส่พริกไทยลงไปอีกนิดนึง
Bisschen Power.
Power power
ไม่มีพริก ไม่มีพริก ganz wichtig, ja?
Bisschen Chili ไหม
Kein Chili. So, das sieht doch schon gut aus.
ไข่คนไข่คนนะจ๊ะ ไข่คน
Und zack. Aus. Aus, aus.
โอ้ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อาหารเช้า ไข่คนง่ายๆนะจ๊ะ โอ้ น่ากินมากค่ะ
Alles,
คุณลุง
alles durch? Ja, okay.
ว้าว
So, mehr gibt's nicht.
เอาไปมัน โอ้นี่ทานกับขนมปังนะจ๊ะ โอเค ขอตัวไปทานก่อนนะคะ โอเคค่ะ